หน่วยความเข้มข้น Molality หน่วยนี้บอกเลยว่าใครไม่รู้ต้องตกเทรนด์แน่ๆ เพราะหน่วยนี้เป็นหน่วยที่สำคัญมากๆ และใช้ไปยันม.6 ดังนั้นมาดูจุดที่เราพลาดจุดที่เราต้องทราบในคลิปนี้กัน ในเนื้อหานี้นะคะจะมีวิธีการคำนวณอยู่ 2 แบบด้วยกันค่ะ 1 ก็คือการเทียบ factor หรือการตัดหน่วย 2 ก็คือเรื่องของการใช้สูตร ซึ่ง 2 วิธีนี้น่าจะใช้ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นการเทียบ factor เรามักจะใช้ในเรื่องของการทำในข้อเขียน และถ้าเกิดเป็นการใช้สูตรก็เน้นในเรื่องของข้อกาค่ะ เรามาใช้ทั้ง 2 แบบนี้เนี่ยให้มันถนัดกัน โดยเราจะเริ่มต้นจากการเทียบ factor ก่อนถ้าเกิดโจทย์เขาบอกว่าให้อธิบายความหมายของนิยามแมกนีเซียมซัลเฟตในหน่วยของโมลต่อลิตรนะคะ เขียนแบบนี้เนี่ยมาให้ การที่เราจะเทียบ factor ได้ เราจะต้องทราบค่ะว่าเลข 5 ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเขียนออกมามันคือ 5 ส่วนด้วย 1 ค่ะ และโมลต่อลิตรก็เหมือนกับว่าโมลตัวนี้เนี่ยต่อก็คือหารแล้วก็ด้วยลิตรนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทราบค่ะว่าโมลตัวนี้เนี่ยมันคือโมลอะไร สิ่งที่เราจะต้องทราบว่าโมลตัวนี้คือโมลของตัวอะไร โมลตัวนี้เป็นโมลของตัวถูกละลายค่ะ ส่วนลิตรตัวนี้เป็นลิตรของตัวสารละลายนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาเราเขียนแบบเทียบ factor ก็จะต้องเขียนให้เป็นเศษส่วนแบบนี้ให้ได้ โมลอยู่ข้างบนลิตรอยู่ข้างล่าง ตัวถัดไปค่ะ เราไปเจอสารละลายกรดซัลฟิวริก 3. I'm sorry ค่ะ ลิ้นพันกันนะคะ 3.4 M ใหญ่ค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ McDonald แต่มันเป็นโมลต่อลิตรค่ะ เขาใช้สัญลักษณ์ M ใหญ่ได้นะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็เปลี่ยนมาเป็น 3.4 โมลค่ะ ใน 1 ลิตรแบบนี้นะคะ ลิตรตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเขียนลอลิงสระอีตอเต่ารอเรืออย่างเดียว ลิตรตัวนี้ใช้คำว่าลูกบาศก์เดซิเมตรก็ได้ หรือ dm กำลัง3ก็ได้ เหมือนกันนะคะ และน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ ก็ประกอบไปด้วยตัวถูกละลายก็คือ 0.01 โมลค่ะเขียนทั้งภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็ 1 ลิตรค่ะ คราวนี้เรามาแยกนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยเขียนมาแค่นี้ มันยังรู้น้อยเกินไปสำหรับการเทียบ factor ค่ะ เราจะต้องรู้ว่าเลข 5 ข้างบนตัวนี้เนี่ย มันเป็นเลขของตัวถูกละลายนั่นคือสารอะไร มันก็คือสาร Mg ค่ะ MgSO4 นะคะ ใน สารละลายนะคะครูขอเขียนสลลละกันเนาะ ตัวถัดไปค่ะก็คือกรดซัลฟิวริกตัวนี้ก็คือ H2SO4 นะคะ ก็คือในสารละลายเช่นเดียวกัน น้ำส้มสายชูตัวนี้คือกรดแอซิติกค่ะ คือ CH3COOH นะคะ แล้วก็ในสารละลายเช่นเดิมค่ะ อันนี้ก็คือการเทียบ factor ที่เราจะต้องเขียนออกมาในรูปแบบของเศษส่วนแบบนี้ให้ได้นะคะ และจะได้เข้าใจนิยามและความหมายของคำว่าโมลต่อลิตรมากขึ้น ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะใช้ในเรื่องของการใช้สูตร เยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดนะคะ เรื่องของการใช้สูตรเราก็แค่จำสูตรค่ะว่า สูตรตัวนี้นะคะก็จะใช้คือโมลเท่ากับ CV ส่วนด้วย 1,000 นะคะ บางหนังสือก็จะใช้คำว่า NV ส่วนด้วย 1,000 ก็ได้ โดยใน ที่นี้นะคะ C ก็หมายถึงความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตร V คือปริมาตรค่ะ ในหน่วย cm กำลัง3นะคะจำหน่วยมันไว้ดีๆด้วย G โมลตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น G ส่วนด้วย MW ได้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น CV ส่วนด้วย 1,000 เท่ากับ G ส่วนด้วย MW ได้ ถ้าโรงเรียนไหนไม่ซีเรียสนะคะ การใช้สูตรก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นเรามาดูโจทย์ตัวอย่างทั้ง2อย่างนี้ และเราลองมาใช้สูตรด้วย เปลี่ยนหน่วยแบบเทียบ factor ด้วยนะคะ ในข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่าสารละลาย H2SO4 250 cm กำลัง 3 มีมวล H2SO4 350 กรัม สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าไหร่ในหน่วยโมลต่อลิตรนะคะครูขอแบ่งเป็น 2 ฝั่งค่ะ ฝั่งแรกคือการเทียบนะคะ ดังนั้นค่ะ สารละลายของเรานะคะ จะต้องเอาตัวถูกละลายมาไว้ด้านบน H2SO4 ตัวนี้คือ 350 กรัมค่ะ 350 กรัม เทียบกับสารละลายของเราก็คือ 250 cm กำลัง 3 นะคะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่เราจะทำก็คือ เปลี่ยนจากกรัมให้กลายเป็นโมลค่ะ เปลี่ยนจากกรัมให้กลายเป็นโมล เปลี่ยนยังไงเอ่ย เปลี่ยนยังไงเอ่ยนะคะ ก็คือจะต้องหารด้วย MW ค่ะ ก็คือ 3 1 โมลค่ะ 1 โมลเอาไว้ข้างบนนะคะ 1 โมลมีค่าเท่ากับ 98 กรัม ตัวนี้มาจากไหนนะคะ มาจาก MW ของตัว H2SO4 จะเต้นทำไมนะคะทำไมถึงต้องเอากรัมไว้ข้างล่าง เพราะกรัมกับกรัมจะได้ตัดกันนะคะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราได้โมลแล้วค่ะ เราได้โมลแล้วนะจ๊ะ เราจะเก็บไว้ในใจ จากนั้นเราก็ไปตัดหน่วยของ CM ค่ะ CM กำลัง 3 เราอยากได้ต่อลิตร เราก็ต้องเอา 1,000 CM กำลัง 3 หารด้วย 1 ลิตรค่ะ ตัวนี้หมายความว่า 1 ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 cm กำลัง 3 นะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หน่วยออกมาเป็นโมลต่อลิตรเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือในลักษณะของการใช้การเทียบ factor นะคะ ในการตัดหน่วยไปเรื่อยๆ ต่อไปนะคะครูขอไม่คิดเลขละกัน เราน่าจะคิดได้นะคะ ก็คือเอา 350 คูณพันหารด้วย 250 คูณด้วย 98 นะคะ ก็คือเอาจัดการมันหมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้สูตรค่ะ เราก็ต้องไปใส่สัญลักษณ์ให้มันค่ะ สูตรของเราอย่าลืมนะคะ มันคือโมลเท่ากับ CV ส่วนด้วย 1,000 โมลเราสามารถเปลี่ยนเป็น G ส่วน MW ได้ แล้วก็ CV หารด้วย 1,000 เช่นเดิมค่ะ ดังนั้นโจทย์ให้ G มาให้ V มานะคะ หาโมลต่อลิตรคือ C ดังนั้นก็ต้องใช้ G ส่วน MW เท่ากับ CV ส่วนด้วย 1,000 ค่ะ G ของเราคือ 350 หารด้วย 98 C คือเราอยากจะรู้ V ก็คือ 250 หารด้วย 1,000 นะคะ และย้ายข้างออกมาก็จะได้ค่า C ในหน่วยโมลาร์ในหน่วยโมลต่อลิตร ซึ่งเป็นคำตอบเดียวกันนะคะ ทั้ง 2 วิธีนี้ก็ขอให้นักเรียนฝึกฝึกฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้ค่ะไปเจอโจทย์แบบนี้บ้าง ในโจทย์บอกให้ความเข้มข้นมาค่ะคือ 3M แล้วก็ถ้าสารละลายนี้มีปริมาตร 240 cm กำลัง 3 นะคะ จงหามวลของตัวถูกละลาย ในเรื่องของการเทียบ factor เราก็ทำเช่นเดิมค่ะ แต่ต้องเปลี่ยน 3M ตัวนี้นะคะ ให้กลายไปเป็นในส่วนของโมลต่อลิตรก่อนนะคะ 3 โมลคือ 3 ต่อด้วย 1 ค่ะ ด้านบนคือโมลค่ะ ด้านล่างคือ 1 ลิตรนะคะ ด้านบนคือโมล ด้านล่างคือ 1 ลิตรอะต่อยาวๆหน่อยนะคะ จากนั้นค่ะสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะ ก็คือในโจทย์นะคะเขาเทียบบอกว่าถ้านะคะปริมาตร 240 นะ เราทำตัวนี้ให้เป็น cm เลยก็ได้ค่ะ จะได้ใช้หน่วยเดียวกัน จะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบ1 dm ก็คือ 1,000 cm กำลัง 3 เพราะฉะนั้นถ้า 240 cm กำลัง 3 นะคะ จะทำให้มี มวลนะคะ มวลก็คือกรัมนะคะ ของตัวถูกละลายเท่าไหร่ เราก็เทียบก่อนค่ะว่า อันนี้คือ 240 นะคะ เราก็เทียบก่อนค่ะว่า 1,000 นะคะ 1,000 อันนี้คือเทียบนะคะ 1,000 cm คือ 3 โมลนะคะ ดังนั้น 240 cm กำลัง 3 คือกี่โมล ก็คือ 240 คูณ 3 หารด้วย 1,000 นะคะ ก็จะออกมาเป็น 0.72 โมลนะคะ ดังนั้นค่ะเราก็จะได้ออกมาแล้วว่า 0.72 โมลคิดเป็นกี่กรัม 0.72 โมลนะคะ คิดเป็นกี่กรัม เอาโมลไว้ข้างล่างค่ะ 1 โมล แล้วก็คิดเป็น1 โมลนี้คือ 58.5 กรัม มาจากไหนก็คือ NaCl เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็น 0.72 คูณด้วย 58.5 ออกมาก็คือ 42.12 กรัมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือใช้ทางวิธีการเทียบแล้วก็ใช้สูตรด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้สูตรเลยตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะใช้ในรูปแบบนี้ค่ะ อันนี้ขอเปลี่ยนขนาดให้มันเล็กลงนิดนึงนะคะ แล้วก็มาลองใช้สูตรกันดูค่ะ ถ้าเราจะใช้สูตร ตัวนี้อยากจะหามวลคือ G อันนี้คือ V และนี่คือ C ดังนั้นก็ใช้ G ส่วนด้วย MW เท่ากับ CV ส่วนด้วย 1,000 เช่นเดิมค่ะ G คือเราอยากจะรู้ MW ก็คือ 58.5 C คือ 3 และ V คือ 240 เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการใช้สูตรนะคะ มันจะทำให้ข้อสอบเหล่านี้เนี่ยเร็วมากขึ้นนะคะ 240 คูณด้วย 58.5 หารด้วย 1,000 ก็คือเท่ากันค่ะ 42.12 กรัมนะคะ ตัวนี้ก็คือกรัมของตัว NaCl นะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความถนัดและความพอใจของนักเรียนเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้ทั้งเรื่องการตัดหน่วยเทียบ factor นี้ หรือจะใช้ในเรื่องของการใช้สูตรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การฝึกบ่อยๆนะคะ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำเพื่อให้ข้อสอบนี้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ